เพจดังแฉ คู่รักรอวันเลิก ต่างฝ่ายต่างหมดรัก อยู่ต่อแค่เพราะผูกพัน มีประเด็นเผือกร้อนมาให้ชาวเน็ตได้ตามสืบกันอีกครั้ง เพจดังอรรถรส โปรยๆข้อความว่า มีความสัมพันธ์คู่หนึ่ง คนหนึ่งหมดรักไปแล้ว อีกคนค่อยๆหมดรัก แต่ที่ยื้อกันไว้เพราะความผูกพัน คล้ายกันว่าอยู่กันไปเฉยๆ รอวันเลิก ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันเพียบ แสดงความคิดเห็นถึงสถานการณ์ความรักดังกล่าว รวมไปถึงการคาดเดา ข้อความนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของคู่รักดาราคู่ไหนหรือไม่เช่น รอเวลางั้นหรอ ถึงว่าทำไมเราถูกมองข้าม ถูกละเลยมาตลอด เรียกร้องเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้รับจากมัน รอคนที่ยังรัก หมดความอดทนไป เพิ่งดูสัมภาษณ์ผู้หญิงจบชัดเจนมาก ในที่สุดชีวิตคนเราบางทีมันก็เดินมาถึงจุดนี้ เราก็ต้องยอมรับความจริง ว่าเราเป็นผู้กำหนดทุกสิ่งไม่ได้ เสียดายนะผู้ชายไม่น่าทำกับผู้หญิงแบบนี้ นึกถึงคลิปในตอตอที่ตอกไข่ใส่หัวน่ารักดี อทหรอ ผู้ชายไปเรียนต่างประเทศ คอแน่ๆ